มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะทำใจดีๆเอาไว้ก่อนนะคะดับเพลิงมาแล้วค่ะเราจะดับไฟบ้านคุณ ที่เคยมอดไหม้มันจะกลายเป็น เพลิงที่สงบนิ่ง เอาล่ะทุกคนเราจะเข้าไปที่บ้านหลังนี้กันมีคนแจ้งว่ามีควันลุกที่บ้านหลังนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะอืม นี่อะไรกัน เออ นี่มันเป็นเอฟเฟกต์ ที่สามารถตกแต่งบ้านได้ที่มีการอัปเดตเหรอ เหมือนไฟไหม้เกิน โอเคทุกคนไม่เป็นไรโอ้ยระวังด้วยครับคุณ แล้วนี่อะไรอีกทำไมมาจอดรถขวางทางแบบนี้อะคะ โอ้ยช่วยหลบทางได้ไหมคะ
โอ้ขอโทษทีนะครับแต่ว่าผมติดธุระอยู่ งั้นเดี๋ยวผมขยับรถให้คุณแทนละกันนะ
ขยับรถให้แทนหมายความว่ายังไงอะ
ก็แบบนี้ไงครับรถของคุณนะมันไม่ควรจะอยู่ตรงนี้มันควรอยู่ตรงนั้น
เอ๊ะเดี๋ยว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 กัน โอเค เราคงไม่เหมาะกับอาชีพนี้ค่ะทุกคน
เอาล่ะที่รักเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมได้เอารถดับเพลิงไปขายเรียบร้อยแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
รถคันนี้จะเป็นของเรา
ขอบคุณค่ะ อืมพี่ว่าพี่เลิกอาชีพนี้ดีกว่าทุกคน เอาล่ะอาชีพใหม่ของพี่นั่นก็คือ อะไรเหรอ ตำรวจไงทุกคนรับรองพี่จะเป็นตำรวจที่ดีแน่นอน อะไรนะคะเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายโอเคเดี๋ยวรีบไป Trick or treat เอ้ยฮาโลวีนพอดีเลยเธอแต่งตัวเป็นอะไรน่าสนใจจัง อ๋อช่วยด้วย หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าอย่างนี้ไงล่ะ
อ้า ไม่ใช่ฮาโลวีนเหรอแต่มันคือ งานสยองขวัญแห่งปีเหรอ
เอ้ยจะไปไหนมาแน่เลย trick or treat trick or treat
ไม่ค่ะ เข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง
อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะอยู่เดี๋ยวนี้
มีใครอยู่หรือเปล่าคะฮัลโหล เหมือนจะไม่มีใครอยู่เลยทุกคนเอาแล้วไง เฮ้ยแล้วเหมียวมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ มีฆาตกรอยู่ในปล่องไฟฮะหมายความว่าไงฆาตกรในปล่องไฟนั่นไง เฮ้ยฆาตกรจริงๆด้วยเจ้านายระวัง เอ๊ะเดี๋ยวก่อนยังไง แต่ตอนเราไม่อยู่อะไรตรงนี้ แล้วเออคือเออพี่งงไปหมดแล้วทุกคน เอาล่ะเพื่อนเราไปนั่งรถเล่นกันต่อดีกว่า
ว่าแต่จะไปแกล้งใครต่อดีอ้อเจอเหยื่อแล้วสวัสดีน้องขวังคนไทย ไปนั่งรถเล่นกับพี่ไหมจ๊ะ
ฮะนี่มันไม่ใช่แบบที่ฉันคิด
เอาไปไหนล่ะจ๊ะน้องกลับมาก่อน